เนี่ยครับก็ เป็นหน้าบ้านครับทุกคน หน้าบ้านเขียวเลยครับ ด้วยนะครับ ช่วยกดโฆษณาให้ผมด้วย ชมโฆษณาให้ผมด้วยครับผม ถ้ามีโฆษณานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจขอให้ทุกท่าน โทบี้ครับผมเดินให้พาเขามาเดินดูจดหมายทุกวันเลยครับผม ชมกันเลยนะครับ ชมเลยครับผมนี่ครับก็เป็นทางเดินออกจากบ้านแล้วนะครับผม ก็ สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวนะครับผมวันนี้ก็ จะพาทุกคนมาดูจดหมายนะครับ ทุกคน ว่าวันนี้จะมีจดหมายอะไรบ้างครับ ก็ไปเขียวกว่าที่ใดนะครับ ทุกคนโทบี้ก็หนีไปนู่นเลยนะ นี่ครับก็ให้โทบี้เข้ามาบ้านแล้วนะครับ ผมก็เดิน เตร่เตรเลยครับผม ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วครับ ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เจอเขาแล้ว วันนี้ไม่มีจดหมายครับ ทุกคนจดหมายไม่มาครับผม ก็บอกโทบี้โทบี้อย่าไปไกลนะครับ เขาก็เดินไปแล้ว เนี่ยครับก็ เป็นหน้าบ้านครับทุกคน หน้าบ้านเขียวเลยครับ ก็คือเดี๋ยวจะเรียกเขาเดินกลับนะครับ ทุกคนเขาก็จะเดินไปไกลแค่นั้นนะครับ ก็ไกลแล้วนะครับนั่นน่ะ ก็บอกให้เขาเดินมาเข้ามาโทบี้ครับ โทบี้ครับผมเดินให้พาเขามาเดินดูจดหมายทุกวันเลยครับผม เนี่ยครับโทบี้ครับผม บอกให้เขากลับบ้านนะครับ กลับบ้านครับโทบี้ไม่มีจดหมายแล้ว โทบี้กลับบ้านเร็วไม่มีจดหมายแล้ว ก็ทำเขียวหลังบ้านครับ มีสนามหญ้าครับผม ก็ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวก็ถ้ามีสระน้ำก็สบายเลยครับ วันนี้ไม่มีจดหมายครับ ทุกคนจดหมายไม่มาครับผม ก็บอกโทบี้โทบี้อย่าไปไกลนะครับ เขาก็เดินไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฉินลงเที่ยวนะครับ ผมวันนี้ก็ จะพาทุกคนมาดูจดหมายนะครับ ทุกคน ว่าวันนี้จะมีจดหมายอะไรบ้างครับ ก็วันนี้ไม่มีจดหมายครับ ทุกคนจดหมายไม่มาครับผม ก็บอกโทบี้โทบี้อย่าไปไกลนะครับ เขาก็เดินไปแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะเรียกเขาเดินกลับนะครับ ทุกคนเขาก็จะเดินไปไกลแค่นั้นนะครับ ก็ไกลแล้วนะครับนั่นน่ะ ก็บอกให้เขาเดินมาเข้ามาโทบี้ก็เขียวแบบนี้นะครับ ทุกคน อันนี้คือที่เขียวๆนี่คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่หญ้าเขาด้วยนะครับโอ้ยใส่น้ำรดน้ำเขาด้วยนะครับ ผม ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับ ผมเป็นเขียวกว่าที่ใดนะครับ ทุกคนโทบี้ก็หนีไปนู่นเลยนะ นี่ครับก็ให้โทบี้เข้ามาบ้านแล้วนะครับ ผมก็เดิน เตร่เตรเลยครับ ผมเขียวหลังบ้านครับ มีสนามหญ้าครับ ผม ก็ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวก็ถ้ามีสระน้ำก็สบายเลยครับ เป็นดื้อๆนิดนึงครับ เขาจะดื้อๆนิดนึงครับ ทุกคน โทบี้ครับผมเดินให้พาเขามาเดินดูจดหมายทุกวันเลยครับผม เขียวแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือที่เขียวๆนี่คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่หญ้าเขาด้วยนะครับเอ้ยใส่นะรดน้ำเขาด้วยนะครับผม ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับผมเป็นอาบน้ำอาบท่าเล่นน้ำพักผ่อนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเขียวแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือที่เขียวๆนี่คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่หญ้าเขาด้วยนะครับเอ้ยใส่นะรดน้ำเขาด้วยนะครับผม ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับผมเป็น หญ้าเขียวกว่าใครๆเลยนะครับนี่ก็มีโทบี้มาด้วยนะครับทุกคน โทบี้ก็ออกมาด้วยนะครับผมก็ ให้เขาออกมา สปริงเกอร์ครับผม ปกติผมก็จะออกมานั่งตรงนี้ทุกวันครับทุกคน ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนของผมเองนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับผม ทุกคน โทบี้นะครับ ก็อายุ9อายุ11เขียวกว่าที่ใดนะครับทุกคนโทบี้ก็หนีไปนู่นเลยนะ นี่ครับก็ให้โทบี้เข้ามาบ้านแล้วนะครับผมก็เดิน เตร็ดเตร่เลยครับผมเป็นดื้อๆนิดนึงครับ เขาจะดื้อๆนิดนึงครับทุกคน เนี่ยครับก็ เป็นหน้าบ้านครับทุกคน หน้าบ้านเขียวเลยครับ ปีแล้วครับทุกคนอายุ11ปีแล้วครับก็77ปีแล้วนะถ้าเป็นคนนะครับผมทุกคนนี่ฮะ โทบี้ครับผม มาแล้วก็เขาก็จะ ให้ครับคุ้นๆครับผม นี่นะครับโทบี้ครับผม อาบน้ำอาบท่าเล่นน้ำพักผ่อนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินลงเที่ยวนะครับผมวันนี้ก็ จะพาทุกคนมาดูจดหมายนะครับทุกคน ว่าวันนี้จะมีจดหมายอะไรบ้างครับก็ไป หญ้าเขียวกว่าใครๆเลยนะครับนี่ก็มีโทบี้มาด้วยนะครับทุกคน โทบี้ก็ออกมาด้วยนะครับผมก็ ให้เขาออกมาทุกคน โทบี้นะครับ ก็อายุ9อายุ11โทบี้ครับผมเดินให้พาเขามาเดินดูจดหมายทุกวันเลยครับผม เป็นดื้อๆนิดนึงครับ เขาจะดื้อๆนิดนึงครับทุกคน เขียวกว่าที่ใดนะครับทุกคนโทบี้ก็หนีไปนู่นเลยนะ นี่ครับก็ให้โทบี้เข้ามาบ้านแล้วนะครับผมก็เดิน เตร็ดเตร่เลยครับผมเขียวแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือที่เขียวๆนี่คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่หญ้าเขาด้วยนะครับเอ้ยใส่นะรดน้ำเขาด้วยนะครับผม ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับผมเป็น สปริงเกอร์ครับผม ปกติผมก็จะออกมานั่งตรงนี้ทุกวันครับทุกคน ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนของผมเองนะครับ วันนี้ไม่มีจดหมายครับทุกคน จดหมายไม่มาครับผม ก็บอกโทบี้โทบี้อย่าไปไกลนะครับ เขาก็เดินไปแล้ว เนี่ยครับก็ เป็นหน้าบ้านครับทุกคน หน้าบ้านเขียวเลยครับ เป็นดื้อๆนิดนึงครับ เขาจะดื้อๆนิดนึงครับทุกคน ปีแล้วครับทุกคนอายุ11ปีแล้วครับก็77ปีแล้วนะถ้าเป็นคนนะครับผมทุกคนนี่ฮะ โทบี้ครับผม นั่งหลังบ้านตรงนี้นะครับผมก็ ชมบรรยากาศต้นไม้เขียวๆนะครับช่วยกดโฆษณาให้ผมด้วยชมโฆษณาให้ผมด้วยครับผมถ้ามีโฆษณานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจขอให้ทุกท่าน ชมกันเลยนะครับ ชมเลยครับผมนี่ครับก็เป็นทางเดินออกจากบ้านแล้วนะครับผม ก็ มากลับมา <laughs> โทบี้เขาก็กลับมานะครับผม กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้ว เขียวแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้คือที่เขียวๆนี่คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่หญ้าเขาด้วยนะครับเอ้ยใส่นะรดน้ำเขาด้วยนะครับผม ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นครับผมเป็นโทบี้ครับผมเดินให้พาเขามาเดินดูจดหมายทุกวันเลยครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับผม สปริงเกอร์ครับผม ปกติผมก็จะออกมานั่งตรงนี้ทุกวันครับทุกคน ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนของผมเองนะครับ ปีแล้วครับทุกคนอายุ11ปีแล้วครับก็77ปีแล้วนะถ้าเป็นคนนะครับผมทุกคนนี่ฮะ โทบี้ครับผม ก็นี่คือสวนหลังบ้านครับทุกคน เป็นสวนหญ้านั่นเองครับผมก็ ปลูกหญ้าครับผม ถ้าไม่ปลูกถ้าไม่รดน้ำมันก็ไม่ขึ้นชมกันเลยนะครับ ชมเลยครับผมนี่ครับก็เป็นทางเดินออกจากบ้านแล้วนะครับผม ก็ เนี่ยครับก็ เป็นหน้าบ้านครับทุกคน หน้าบ้านเขียวเลยครับ เขียวหลังบ้านครับมีสนามหญ้าครับผม ก็ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ไม่มีสระน้ำอย่างเดียวก็ถ้ามีสระน้ำก็สบายเลยครับแล้วก็เขาก็จะ ให้ครับคุ้นๆครับผม นี่นะครับโทบี้ครับผม ก็คือเดี๋ยวจะเรียกเขาเดินกลับนะครับทุกคนเขาก็จะเดินไปไกลแค่นั้นนะครับก็ไกลแล้วนะครับนั่นน่ะ ก็บอกให้เขาเดินมาเข้ามาโทบี้ก็มาแล้วก็เขาก็จะ ให้ครับคุ้นๆครับผม นี่นะครับโทบี้ครับผม เนี่ยครับโทบี้ครับผม บอกให้เขากลับบ้านนะครับ กลับบ้านครับโทบี้ไม่มีจดหมายแล้ว โทบี้กลับบ้านเร็วไม่มีจดหมายแล้ว ก็ทำเป็นดื้อๆนิดนึงครับ เขาจะดื้อๆนิดนึงครับทุกคน ด้วยนะครับ ช่วยกดโฆษณาให้ผมด้วย ชมโฆษณาให้ผมด้วยครับผม ถ้ามีโฆษณานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจขอให้ทุกท่านนะครับโทบี้ เขาก็อยู่ก่อนผมอีกนะครับ ทุกคน เป็นเจ้าบ้านก่อนผมอีกครับผม นี่คือโทบี้ครับผมโทบี้แล้วก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับผม